เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยโดยมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวี วันนี้เรามากันที่ บ้านไอปาแย ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส บ้านนี้นะครับเป็นบ้านของหญิงม่ายพร้อมๆกับลูกกำพร้าอีกสี่ชีวิตซึ่งคนโตอยู่ประมาณมหนึ่งคนเล็กนี่ยังเพิ่งจะคลอดออกมาได้ประมาณยังไม่ถึงปีเลยนะฮะประมาณสัก สามสี่ เดือน ตอนนี้ บรรยากาศ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่อยู่ในช่วงหน้าฝนตอนนี้ฝนกำลังตกปรอยๆตกหนักบ้างเบาบ้างแต่ตกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเนี่ยแบบที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เพราะนั้นการที่จะ มีรายได้จากการกรีดยางอะไรบ้างช่วงนี้ก็ไม่มี ซึ่งบ้านนี้ก็เช่นกันนะครับหญิงม่ายเรา เท่าที่เราทราบเบื้องต้นเนี่ย เธอไม่มีอาชีพอะไรเลยตอนนี้เนื่องจากว่าสามีเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้เองทำให้เธอเองก็ยังไม่รู้จะทำอะไรดีแต่ก็อินชาอัลลอฮ์ เธอคงจะผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ ด้วยกับการช่วยเหลือ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จากพี่น้อง ที่ดูรายการอยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับบ้าน เวาะงอยนะครับครอบครัวนี้นามสกุลเวาะงอยจะเป็นอย่างไรนั้น พี่น้อง ไป พูดคุยกับคุณหญิงม่ายคอดียอ สารและ พร้อมๆกันกับผมได้เลยครับเชิญครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผม นายสมพรสุมาลีประธานเครือข่ายมูลนิธิศรัทธาชนของจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับคุณอายุปิ่นทองวันนี้ได้มาเยี่ยมครอบครัวเด็กกำพร้า ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้อง นะครับวันนี้เราได้มานั่งอยู่ณที่นี้แล้วนะครับ ครอบครัวนี้ครอบครัวของ คุณยากีเวาะงอย นะครับซึ่งวันนี้มีลูก สี่คนนะครับมีลูกสี่คน แล้วก็วันนี้มีคุณแม่นั่งอยู่ แล้วก็ลูกสามคนส่วนอีกคนหนึ่ง ทราบว่าคราวนี้เป็นนักเรียนชั้นอนุบาล กำลังสอบอยู่นะครับยังไม่ได้ปิดนั้นก็เห็นอยู่สามคน นะครับวันนี้เราได้มาได้มาเยี่ยม แล้วก็ได้มา พูดคุยเพื่อจะให้ผู้ชมรับทราบถึงความเป็นมาของครอบครัวนี้นะครับ นั่นก็ถือโอกาสนี้ที่จะ พบปะกับคุณแม่ นะครับเราจะได้รู้จักคุณแม่ซึ่งวันนี้ก็ยังมีลูกอ่อนอายุสามเดือนนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวจะได้ทำความรู้จักนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
เดี๋ยวช่วยบอกชื่อแล้วก็ตรงนี้นะครับลูกแนะนำลูกทั้งสามสี่คนเนี่ย
ชื่อ คอนาคอดีจาซาเลยค่ะ ก็มีลูกสี่คน
ลูกสี่คนนะครับ
คนแรกชื่อฮาวาริยะ ก็อารีอามารี แล้วก็อาริฟัน อานิสลาฮุดดินอายูบี โอ
อืมอืม้อืมครับ
นี่นี่
เดี๋ยวถามคุณพ่อของเด็กได้ จากไปได้เสียไปในช่วงเดือน
กุมภา
กุมภาพันธ์ปีหกสามเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกประมาณสิบเดือนนะครับประมาณสิบเดือน อาชีพเดิมคุณพ่อทำอาชีพอะไรฮะ
ก่อสร้างกรีดยาง
ก่อสร้าง ก่อสร้างคือรับจ้างทั่วไปทางก่อสร้างทางกรีดยางนะครับ
ค่ะ
ทราบว่าเมื่อก่อนรายได้ของคุณพ่อได้สัก พอจะบอกได้ไหมเดือนหนึ่งสักกี่บาท หรือว่ารายได้เป็นวันสักกี่บาท
ก็เป็นวัน
อ่าได้ทั้ง
ก็ประมาณสองร้อย
สามสองร้อย
ก็อยู่ได้
เดี๋ยวลูกคนเล็กช่วงที่ เขาคลอดขณะที่ คุณพ่อได้จากไปแล้วนะครับเป็นคลอดมาสามเดือนพอคุณพ่อจากไปสิบเดือน หลังจากที่คุณพ่อเสียไป นะครับวันนี้ เขายังมีรายได้จากส่วนไหนที่มาเลี้ยงดูลูกเนี่ยครับ
ก็จะคนที่เขา <laughs> ให้มาค่ะ
มีคนบริจาคมีคนซอดก็ให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และลูกเรียนอยู่คนนี้อาริฟ
อามารี
อามารีในอามารีชั้นป ห้า อามารีอามารีชั้นป ห้า เรียนโรงเรียนสัมพันธ์วิทยา คนโต
ฮาวาริยะ
ฮาวาริยะนะครับเรียนชั้นม หนึ่ง สัมพันธ์วิทยา คนที่สาม
อารีฟัน
อาริฟันอาริฟันชั้นอนุบาล
กำลังสอบอยู่
อ่าอยู่ชั้นอนุบาลนะครับและสุดท้องซอลาฮุดดีนนะฮะอ่าซอลาฮุดดีน ซึ่งเพิ่งคลอดได้มาสามเดือน หลังจากคุณพ่อเสียไปแม่ งะ คิดถึงพ่อคิดถึงยาปังเง
อับบะ
อาบะเด้ ได้คิดถึงอาบะแล้วนะเนี่ย อาบะเด้เออ แล้ว รายได้นอกจากซอดาเกาะห์กับลูกไปเรียนนะครับ ลูกไปเรียนต้องใช้จ่ายในวันละกี่บาทให้ไปไหน
ก็ให้แค่ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเป็นโอ้ยี่สิบบาทเลยนะ
ค่ะ
แล้วคน
คนนี้สามสิบ <laughs> ต่างกันห้าบาท
คน คนสามสิบ ให้ทุกวัน
ก็ให้เวลาสมถ้ามีคนให้เงินโยเองก็ให้โยพาเงินไป
อ่า
ก็เวียนเวียนไป
เนี่ยแหละ แล้ว มีไหมวันที่ไปโรงเรียนโดยไม่ไม่มีเงินไปโรงเรียนเลยนั่นแหละ
ก็มี <laughs> แต่ก็บางทีก็แม่ก็
มีนะ
คือในวันที่ไม่มีคือ ยังไง
อืม
เอาเราไม่ทิ้งเรา <laughs> บางทีเราไม่มีเราเงียบแต่ว่า
อ่า
มีคนให้คือโดยที่ไม่ต้องบอกว่าเงินไม่มี
อ๋อวัน ที่ไปโรงเรียนที่ไม่มีเงินไปโรงเรียนนี่มีแต่เราไม่ได้บอกเขาว่าเราไม่มีเงินแต่ทำไมล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือเพราะเราอยากกินว่าอัลลอฮฺทรงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์นั้นก็ก็คำนี้ฮะไม่มี
<laughs>
บางวันไม่มีไปโรงเรียนไม่มีเงินแต่มีผู้ให้การช่วยเหลือเมื่อทราบว่าเป็นลูกยาเต็มนะยาเต็มเนี่ยโรงเรียน แล้วที่โรงเรียนไปเรียนที่โรงเรียนมีเรื่องค่าเรียนฟรีหรือต้องจ่ายอีกนะวันนี้
ก็มีมีอุปการะตั้งแต่นี้เขาให้อุปการะ
ต้องพอละได้ครับ คือไม่เก็บค่าเรียน
มีแค่ อาหารกลางวัน ร้อยห้าสิบต่อเดือนเขาก็ไม่เก็บ
ไม่เก็บอ๋อที่ไม่เก็บ
ของอนุบาลของอนุบาล
อ๋อไม่ไม่เก็บค่าอาหารกลางวันคือให้ทานฟรีนะครับ ถามว่าเมื่อก่อนคุณเคยมีเคยทำงานไหมช่วงที่อยู่กับอาบะอยู่กับอาแบเมื่อก่อนนี่
ก็ไม่
ไม่ได้ทำงานเหมือนกันคืออาแบทำคนเดียวนะครับมาอาบะของของของพระนี่ทำคนเดียว
ค่ะ
แล้วพอหลังจากตอนนี้เสียไปสิบเดือน ไม่มีงานทำ แต่ถามว่า มีความสามารถในด้าน ตัดเย็บบ้างหรือเปล่า
คือชอบทำหมดแต่ว่าไม่ค่อยทำให้มันเป็นจริงจัง
อ๋อชอบทำหมดแต่ไม่ได้ทำจริงจังเห็นเห็นเห็นจักรตั้งวางอยู่หนึ่งตัวนะครับจากแต่มันกลับจากที่เก่าและ
อย่างทำขนม
น่าจะหลายปีเสียด้วยจากนี้เสียด้วย นะ นั่นถามจริงวันนี้อยาก เนื่องจากรายได้ลูกก็โตขึ้นทุกวันทุกวันมีภาระมีค่าใช้จ่ายมีภายบ้านต้องจ่ายข้าวกับข้าวซื้อข้าวซื้ออาหารนี่ คิดคิดอย่างไรนะวันนี้คิดอยากจะมีอาชีพหรืออยาก จะให้ได้ช่วยเหลือด้านใดมากที่สุดในที่นี้
ก็ ถ้าถ้าถามจริงคือแล้วแต่เขาจะช่วยเหลือเพราะว่าสมมติว่าถ้าให้ของ
อืม
เราสามารถทำงานได้ช่วย ช่วยเหลือลูกสมมติว่าให้เงินก็สามารถ ส่งเรียนเรียนให้ลูกเรียนได้คือมีค่าหมดสำหรับเราอะ
มีค่าหมดนะครับสำหรับเรา
<laughs> คือ
อืม
ถ้าให้จากก็คือก็ต้อง เรียน เย็บค่ะให้เป็นให้ได้ เพื่อจะมีงาน
แม่เพราะนะวันนี้รู้สึกหนักใจไหมกับลูกที่ต้องโตมี นี่ต้องซื้อนมนมนมผงด้วยไม่ได้นมของเธอเองนะ
ก็ ปนกันนะคะ
มีอ๋อมีทั้งซื้อนมผงมาแล้ว
อันนี้ก็บางทีพี่สะใภ้ก็เขาขายเขาก็ให้มา
มีคนช่วยมานะครับ
อ่าค่ะ ก็
เดี๋ยวเราย้อนกลับ อาเบหรืออาบะของเอ่ออาเบบะนี่เสียชีวิตด้วยด้วยสาเหตุอะไรนะฮะ
ก็ปะทะบนเทือกเขา
บนเทือกเขาเอ่อเสียชีวิตเพราะโดน โดนยิงพูดง่ายๆโดนยิง ช่วงที่อาเบอยู่ความรู้สึกนั้นก็คือไม่ค่อยหนักใจในเรื่องเพราะแบทำงานมีรายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัวแต่ว่าหลังจากอาเบเสียชีวิต เอออาเบเสียชีวิตไปแล้วนี่ความรู้สึกของเราณณณช่วงนั้นความรู้สึกยังไงกันนะ
ก็ ตอนนั้นก็ท้องด้วย
ช่วงท้องด้วย
ใช่
ช่วงที่แบเสียชีวิตเรากำลังท้องอยู่ด้วยแล้วความรู้สึกนั้นเป็นไงหนักใจเศร้าใจคิดอะไรไม่ถูกเรื่อง
ก็
ความรู้สึกเมื่อรู้ว่าแบเสียชีวิต
มันมันเหมือนไม่รู้สึกตัว เหมือนเหมือนฝันหรือว่าอะไรสักอย่าง ก็ คืองงกับตัวเองว่าอันนี้คือจริงหรือไม่จริง
นะ
เพราะว่า
อ่า
ถ้าลูกเนี่ยก็คือเบหมดเบอาบน้ำเบอะไรตอนนี้ก็คือ
อืม
มันตก <laughs> ที่เราคนเดียว คือ เบยังไงอะคือเบเป็นทุกอย่าง อาเบทำทุกอย่างตอนนี้คือต้องทำด้วยตัวเอง ก็ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่อธิบายไงแล้ว คือความรู้สึกเท่านั้นความรู้สึกที่ทำให้เราต้องมาคิดครุ่นคิดว่าเออแบจากไปจากที่แบหารายได้แบมาอาบน้ำให้ลูกดูแลลูกกับการทุกอย่างไปวันแบจากไปความรู้สึกตอนนี้ความรู้สึกหนักใจเครียด
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึงไหม
ก็คิดถึงแต่ว่า
อืม
ต้องโซบัสต้องสู้สู้เพื่อลูกเพราะว่าไม่เคยร้องไห้ให้ลูกเห็น
ไม่เคยร้องไห้ให้ลูกเห็น
แต่ร้องไม่เคยร้อง
แต่แอบร้องไห้
เคยไหม
เคยตอนที่เอาศพกลับมา เพราะว่าถ้าหนูร้องแม่ก็ร้อง
ครับ ครับ
ทุกคนรอบข้างก็ร้อง ก็เลย <laughs> ไม่ค่อยร้องถ้าร้องคนเดียว <laughs> ก็เลยไม่ไม่แบบแสดงอาการอะไร
ไม่ใช่ครับครับแล้วเหตุการณ์ด้วยเหตุการณ์พอมีคนมาแจ้งว่าอาเบไปที่เทือกเขาตะเวไปนี่แบแจ้งว่าไปทำงานก็ได้ได้
อืมแบอยู่มาเล
อ๋อมาเลเซีย
คือ อ่าแบอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็แบโดนจับตัว
อืมอืม
อ่าเดินชนเชิญตัวอะไรยังไงก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปล่อยมาอาแบเดินเดินโดนเชิญตัวสี่ครั้ง
อืม
ตั้งแต่แต่งงานมาแล้วก็เขาก็ปล่อยกลับมาพอครั้งที่สี่เขาก็ว่าอ่าคดีนู้นคดีนี้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตอนนั้นแบก็ไปมาเลก็ไป
อืม
คือในช่วงสบายเหมือนกันคือมาเลแบก็ให้เงินมา
อืม อืม
พอหลังจากนั้น แยกกับแบลเดือนสิบเอ็ดเพราะว่าจะกลับมาฝากครรภ์
อืม
โดยไม่รู้ว่า
อืม ครับ
แบอยู่ตรงนั้น
อื
<laughs> รู้อีกทีก็เห็นศพที่โรงพยาบาลเพราะว่าจากกัน
ม โอ้
สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็หนึ่งสองแบก็เสียเพราะว่าตอนนั้นมันช่วงน้ำท่วมของมาเลก็เลยไม่ได้ไป
อืม อืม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 
อีกทีก็รู้ว่าแบอยู่ ใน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 ฝั่งไทยอ่ะ ก็เลยไม่รู้
โอเคครับ แล้วความรู้สึกนั่นแหละพอหลังจากมีคนแจ้งเอาละครับกลับมาเอาเนี้ยเสร็จแล้วนี่หลังจากได้จัดการกระบวนการเรียบร้อยมาเนี่ยพอเรียบร้อยเสร็จแล้วนี่ความรู้สึก คิดถึงอะไรมากตอนนั้น
<laughs> มันคิดไม่ออกใช่คิดไม่ออก <laughs> ก็เงียบเพราะว่า
อนาคตข้างหน้า คิดคิดไม่ออก อืม อืม
ก็อย่างแรกค่ะคือเข้มแข็ง
อืม อย่างแรกคือเข้มแข็งอืมแล้วต้องโดอ
<laughs> ใช่
เนี่ยกับลูกคิดยังไงถึงอนาคตของลูกต้องคิดอย่างไรตอนนั้นในช่วงใหม่ๆที่มีการจัดการเรื่องศพเรียบร้อยเนี่ยคิดถึงลูกอย่างไรบ้างนะท่าน
ก็ สงสาร
สารลูก
สารลูก
แต่เคยคิดไหมว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยอะไรอย่างนี้เคยคิดไหมเลยนะ
ไม่เคย
หลังจากไปไปเสร็จมีองค์กรไหนบ้างมาช่วยดูแลมามอบ ดูแลเรื่อง
ก็
ทุนเรื่องอะไรมีบ้างไหม
ก็มีค่ะ
ไม่มี จากไหนบ้างเนี่ย
จากนุสันตารา
เออนะ
อืม
ครับ
แล้วก็จากชาวบ้านอะไรที่เขา
ชาวบ้าน มาช่วยมาช่วยมอบนะครับ
สงสารลูก
อืม ป้าแบ บ้าแด
<laughs>
แบมาเย่แล้วนี่ เออ
เยกลับมาจากโรงเรียนเยก็วิ่งมาเยมาบอกว่า
อืม
มิมี่โรงเรียนปิดแล้ว
อ่า
หนูก็บอกว่าอ๋อ จากที่แบบโรงเรียนปิดก็ได้ไปหาพ่อที่มาเลย
อ๋อ
<laughs> เขาก็เงียบก็รู้แล้วว่าเขาคิดถึงกันเลยแบบปล่อย <laughs>
อืมอืม นะครับ มัน อยากฝาก อะไรบ้างไปยัง ผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะครับลองพูดถึงความรู้สึกนะวันนี้ความรู้สึก
ก็อยากบอกว่า อืมยังไง คือทุกคนก็ต้องจากกันไปแต่ว่าไม่อยากให้แบบฟุ้งซ่านคิดมากเพราะว่า สำหรับหนูคือ ถามว่าถ้าไม่ดิ้นรนเนี่ยยังไง หาเงินเนี่ยมันก็ไม่เข้ามันต้องดิ้นรนใช่ไหมคะแต่ว่า เราต้องถือหลัก องค์อัลลอฮ์ว่าเขาไม่ทิ้งเราค่ะเพราะว่าอยู่ได้ถ้าคิดทบทบทวนแล้วเนี่ย เราไม่เคยแบบ ได้อะไรอะ ลำบากเลย
อืม
แม้แต่บาทบาทเขาก็ให้คือแบบ อยากให้ทุกคนคิดตรงนี้ค่ะ
ครับนี่เป็นคำที่คุณโกเลียฝากว่าให้คิดถึงว่าอัลลอฮ์จะไม่ทอดทิ้งนะครับเราลำบากอย่างไรแต่ความช่วยเหลือที่จะเข้ามาบางทีก็จะมีมีคนมาให้มาซอดก็ให้นะครับให้กับลูกๆแต่ในวันนี้ลูกสี่ชีวิตครับ ท่านผู้ชมเรา จะมีส่วนอย่างไรในการที่จะให้เขาได้มีชีวิตจะเช่น บุคคลทั่วไปนะครับโดยเฉพาะสี่ชีวิตที่กำลังเรียนอยู่ยกเว้นคนสุดท้องสามเดือนแต่อีกสามคนกำลังเรียนอยู่ในชั้นอนุบาลชั้นประถมและชั้นมัธยมซึ่งก็คิดว่ามีค่าใช้จ่ายแต่ละวันพอสมควรบวกกับค่าใช้จ่ายในบ้านก็เขาจะต้องมีค่าข้าวสารค่าอะไรนะครับฝากไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราจะมีส่วนร่วมในสร้างขวัญกำลังใจหรือมีส่วนร่วมในการที่ให้เขาได้มีความรู้สึกว่า พี่น้องไม่ได้ทอดทิ้งนะครับตอนนี้ชาวก็ยังพวกเราที่ชมรายการนี้อยู่นะครับกับครอบครัวเวาะงอยนะครับหมู่ที่แปดตำบลจวบอำเภอใจร้องจังหวัดนราธิวาสครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอกับครอบครัวเด็กกำพร้าครอบครัวนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ต้องขอขอบคุณมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าที่มอบทุนการศึกษาที่มาช่วยเหลือครอบครัวดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องก็คงได้ชมและก็ได้ฟังเรื่องราวของหญิงม่ายคุณคอดียอ สาและซึ่งสามีของเธอคือ เอ่อซึ่งเสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ถูกเอ่อถูกยิง นะครับแล้วก็มีลูกกับลูกกำพร้า ที่ต้องดูแลอีกสี่ชีวิต เพราะฉะนั้น พี่น้องที่รับชมอยู่ก็ ผมคงต้องไม่ต้องอธิบายอะไรให้พี่น้องได้รับ ทราบกันไปมากกว่านี้แล้วนะครับว่าผลบุญของการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ การช่วยเหลือแล้วก็มีความลำบาก นั้นภาคผลจะเป็นเช่นไร ก็หวังว่า พี่พี่น้องที่รับชมอยู่นะครับ คงจะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคแล้วก็ ช่วยเหลือผ่านมาทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเพื่อจะได้นำมามอบให้กับครอบครัวสาและ ครอบครัวของครูคอริยอสาและซึ่งสามีใช้นามสกุลเวาะงอยนะครับ ก็คงจะต้อง ฝากพี่น้องแหละนะครับ สนใจก็จะ บริจาคและโอนเงินมาได้ที่ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับครอบครัวของ คุณคอดิยอสาและนะครับ ซึ่งสามีคือคุณยากีเวาะงอย พร้อมๆกับลูกกำพร้าสี่ชีวิต ต้องการความ ช่วยเหลือจากพี่น้องนะครับอย่างเร่งด่วนและก็อย่างต่อเนื่อง หลังจากนี้ เราคงจะได้พบกับ ครอบครัว เวาะงอยเป็นประจำ ทุกๆเดือน เนื่องจากว่า ครอบครัวนี้ ยังอยู่ในวัยเรียนกันทั้งหมด เพราะนั้นถ้าพี่น้องสนใจที่จะสนับสนุนในเรื่องทุนการศึกษาแล้วก็ ส่งเสริมอาชีพให้กับครอบครัวนี้นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ และหวังว่า พี่น้องจะร่วมสนับสนุนกันกับ มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าตลอดไปนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้ เรา มาอยู่ในบรรยากาศแห่งสายฝน ที่บ้านไอปายแย ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส วันนี้ทีมงานศรัทธาชนนะครับคงจากลาไปก่อน วะบิลลาฮิตอฟิกฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย